同学们好，大家好ครับผมก็สวัสดีนักเรียนแล้วก็ผู้ที่รับชมทุกท่านนะครับที่สนใจเรียนในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับครูจะมาสอนคำศัพท์นะครับในบทที่สี่ ที่มีชื่อว่านะครับ图书馆和教室都没有座位图书馆和教室都没有座位นะครับในห้องสมุดและห้องเรียนไม่มีที่นั่งว่างเลยนะครับ ใน บทเรียนนี้นะครับก็จะนำมาจาก นำมาจากหนังสือสัมผัสภาษาจีนนะครับสัมผัสภาษาจีนมต้นนะครับมต้นเล่มที่สาม เล่มสามนะครับ หน้าที่เท่าไหร่ครับหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะครับใครมีหนังสือเปิดไปดูพร้อมกันเลยนะครับครูนำมาจากหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะครับคำศัพท์พวกนี้แล้วก็จะมีประโยคที่ครูคิดขึ้นแต่งขึ้นหรือบางประโยคก็อาจจะมาจากหนังสือนะครับ อ่าพร้อมแล้วใช่ไหมครับมาเรียนกันเลยครับ อ่า ครับ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นครูจะพาพวกเราอ่านคำศัพท์ก่อนนะครับ ค่อยไปดูความหมายแล้วก็ตัวอย่างประโยคทีหลังนะครับเดี๋ยวเราอ่านคำศัพท์เรียนรู้คำศัพท์ วิธีการออกเสียงก่อนนะครับคำที่หนึ่งครับอ่านว่า I I คำต่อไปครับ怎么怎么ต่อไปครับ实验室实验室ต่อไปครับ座位座位ต่อไปครับ从到从到ต่อไปครับ这样这样ต่อไปครับ办法办法ต่อไปครับ图书馆图书馆ต่อไปครับ多啊多啊ต่อไปครับ更更อ่า อันนี้ อันนี้เราซื้อเขียนเล่นไปเมื่อกี้นะครับ อ่ะต่อไปครับ คำที่สิบเอ็ด教室教室ห้องเรียน要不要不ต่อไปครับ操场操场ที่สิบสี่上上คำที่สิบห้า天空天空คำที่สิบหก干净干净คำที่สิบเจ็ด空气空气คำที่สิบแปด跑道跑道คำที่สิบเก้า看台看台และคำที่สุดท้ายคำสุดท้ายครับ草坪草坪อ่าโอเค ครบแล้วคำศัพท์ทีนี้เราลองไปดูคำศัพท์ความหมายของคำศัพท์แต่ละตัวแล้วก็ตัวอย่างประโยคที่เราซื้อแต่งไว้นะครับปึ๊บอ่ะมาแล้วนะครับคำที่หนึ่งครับ อ่านว่ายังไงนะครับจำได้ไหมอ่า ไอ ไอ นะครับคำนี้จะเป็นคำอุทานนะครับคำอุทานคำอุทาน แสดงถึงการทักทายอ่าหรือประหลาดใจนะครับยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างประโยคเช่นเอ้你怎么回家了เอ๊ะ你怎么回家了อ่าบางครั้งน้ำเสียงอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันออกเสียงไอเหมือนเดิมนะครับเอ๊ะ你怎么回家了เอ๊ะ你怎么回家了นะครับเฮ้ทำไมเธอถึงกลับบ้านแล้วล่ะอ่าทำไมเธอถึงกลับบ้านแล้วล่ะ ประหลาดใจนะครับ สงสัยนะครับ สงสัยนะครับไอเป็นคำอุทานไอต่อไปครับคำต่อไปคำว่า怎么怎么แปลว่าอะไรครับ อย่างไรอ่าหรือบางครั้งก็แปลว่าทำไมก็ได้นะครับ怎么เช่น你怎么在这里看书你怎么在这里看书ทำไมเธอถึงมาอ่านหนังสือที่นี่ล่ะอ่าทำไมเธอถึงมาอ่านที่นี่怎么怎么อย่างไรทำไมนะครับอ่ะต่อไปครับ实验室实验室นะครับแปลว่าอะไรครับ ห้องทดลองหรือห้องปฏิบัติการนะครับคำว่าชื่อตัวนี้นะครับชื่อตัวนี้แปลว่าอะไรครับ ห้องนะครับ แปลว่าห้อง ส่วน实验ตัวนี้ก็คืออะไรครับการทดลองนะครับ ทดลอง ทดลองหรือสภาพจริงนะครับ实验室แปลว่าห้องทดลองหรือห้องปฏิบัติการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่า实验室里没有人实验室里没有人ไม่มีใครอยู่ในห้องทดลองอ่าหรือในห้องทดลองไม่มีใครก็ได้นะครับ实验室ห้องทดลอง ต่อไปครับคำว่า座位座位แปลว่าที่นั่งนะครับ ที่นั่งอ่าที่นั่ง座位座位座位เช่น教室里没有座位了教室里没有座位了เป็นยังไงครับอ่าไม่มีที่นั่งในห้องเรียนแล้วอ่า ในห้องเรียนไม่มีที่ที่นั่งแล้วก็ หรือภาษาพูดก็อาจจะบอกว่าที่ว่างใช่ไหมครับที่ว่างไม่มีที่ว่างเลยอ่าไม่มีที่นั่งว่างเลยนะครับ教室里没有座位了ในห้องเรียนไม่มีที่นั่งว่างเลยนะครับ 座位ที่นั่งต่อไปครับคำว่า从到从到เป็นไวยากรณ์นะครับแปลว่าจาก อะไรถึงอะไรนะครับเป็นคำสันธานนะครับอ่าเช่น มันจะเป็นตรงนี้ตรงนี้จะเติมสถานที่นะครับจากสถานที่ A ไปยังสถานที่ B อย่างนี้เป็นต้นนะครับ从 A 到 B นะครับจาก A ถึง B นะครับจาก A ถึง B นะครับยกตัวอย่างเช่นอ่า A เป็นตัวนี้ละกันนะครับเป็น lab นะครับเป็น lab lab คืออะไรครับ实验室ใช่ไหมครับแล้วก็ ไปถึง B นะครับไปถึง B คืออะไรครับสนามกีฬาสนามกีฬา สนามกีฬาภาษาจีนว่า操场นะครับพูดว่า操场อ่าเช่น从实验室到操场คืออะไรครับจาก ห้องทดลองเนี่ยไปจนถึงสนามกีฬาครับ从到นะครับจากถึง โอเคครับคำต่อไปครับ ใช้บ่อยมากนะครับคำนี้这样这样คำว่าเจอตัวนี้นะครับแปลว่า นี่หรือนี้นะครับย่างตัวนี้แปลว่าแบบหรืออย่างนะครับ 这样ก็คืออย่างนี้อ่ะอย่างนี้แบบนี้อ่ะเช่น你别这样盯着我你别这样盯着我เธออย่าจ้องมองฉันแบบนี้สิอ่าเธออย่ามองฉันแบบนี้สิเธออย่าจ้องฉันแบบนี้สินะครับ这样这样อย่างนี้แบบนี้นะครับต่อไปครับคำว่า办法办法办法แปลว่าวิธีการหรือหนทางนะครับวิธีการหรือหนทาง วิธีวิธีการหนทางอ่าหนทางหนทาง หนทางในที่นี้ก็คือหนทางแก้ไขปัญหานะครับเช่นอ่าตัวอย่างประโยคนี้เช่น没办法了没办法了นะครับเป็นวลีนะครับ没办法เลยก็คือไม่มีทางอ่ะไม่มีวิธีใดๆแล้วไม่มีหนทางเลย อ่าไม่มีทางเลยเห็นไหมครับโบกมือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วนะครับอ่าป้านฝ่าป้านฝ่าวิธีการ ต่อไปครับคำว่า 图书馆图书馆นะครับแปลว่าอะไรครับห้องสมุดนะครับคำว่ากวนตัวนี้แปลว่าอาคารนะครับ บ่งบอกถึงอาคาร ส่วน 图书 ตัวนี้แปลว่าหนังสือนะครับ หนังสือพวกหนังสือพวกนี้ตำราพวกนี้นะครับ 图书馆ห้องสมุดหรือห้องหนังสือทำไมเขาถึงเรียกห้องสมุดอ่ะทำไมไม่เรียกหนังสือ อ่าอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับ เนื่องจากในสมัยก่อนภาษา ไทยก็ยังใช้การเขียนใช่ไหมครับ ใช้สมุดอยู่ สมุดในการเขียนแต่ต่อมามีการพิมพ์ก็มีหนังสือเยอะมากขึ้นนะครับ ก็เลย ในห้องสมุดก็เลยมีแต่หนังสือ เมื่อก่อนมีแต่สมุดตอนนี้มีแต่หนังสือนะครับ แต่เขายังไม่เปลี่ยนคำเรียกก็ใช้คำว่าห้องสมุดเหมือนเดิมนะครับฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเรียกห้องสมุดไม่เรียกห้องหนังสือ เพราะว่ามันใช้มาแต่เดิม เนื่องจากสมัยก่อนมีแต่สมุดนะครับเอาโอเค图书馆图书馆里很多有趣的书อ่าขอโทษครับ图书馆里有很多有趣的书图书馆里有很多有趣的书นะครับ มีหนังสือที่น่าสนใจมากมายในห้องสมุดอ่าหรือในห้องสมุดมีหนังสือที่น่าสนใจมากมายก็ได้ครับ图书馆นะครับ ห้องสมุดนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับคำว่า ตัว อะ ตัวอะนะครับ ตรงกลางตรงนี้ให้ เติมคำคุณศัพท์นะครับ adjective ลงไปนะครับ คุณศัพท์ลงไปอ่ามันแปลว่าอะไรขนาดนี้หรือจุดๆๆจังเลย ตรงนี้ก็คือใส่คำคุณศัพท์ลงไป เช่น ตัวเพี้ยวเลี่ยงอ่ะสวยจังเลย สวยอะไรขนาดนี้ ตัวช่วยอ่ะ หล่ออะไรขนาดนี้อ่า หล่อจังเลย อย่างนี้เป็นต้น ในประโยคนี้อ่าเราซื้อยกตัวอย่างว่า去图书馆看书多好啊อ่าไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดอ่า จะดีอะไรขนาดนี้หรือดีจังเลยไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดนะครับ แปลมาก็อาจจะแปลกๆสักนิดนึงนะครับ โอเคครับ ตัวอ่ะอะไรขนาดนี้ ต่อไปครับคำว่า อ่าตอนนี้เราซื้อเริ่มขี้เกียจเลยก็ได้สองคำมาใส่ในสไลด์เดียวกันนะครับคำว่าเกิ้งนะครับคำว่าเกิ้งแปลว่ายิ่งหรือยิ่งกว่านะครับ กับคำว่าเจ้าชื่ออ่าเจ้าชื่อแปลว่าห้องเรียนเห็นไหมครับคำว่าชื่อตัวนี้แปลว่าห้องนะครับ อย่าง实验室เมื่อกี้ห้องทดลอง ชื่อตัวนี้คือห้องเจ้าคืออะไรครับเจ้าก็คือการเรียนการสอนนะครับเจ้าชื่อก็คือห้องที่ใช้ในการเรียนใช้ในการสอนนะครับ ก็คือห้องเรียนนั่นเอง อ่าเช่น教室里的人更多没有座位นะครับ ในห้องเรียนคนยิ่งเยอะอ่าไม่มีที่นั่งว่างเลย ไม่มีที่นั่งเลยนะครับ 更ยิ่งยิ่งกว่า教室ห้องเรียนนะครับ ต่อไปครับ要不要不นะครับ อันนี้เป็นประโยคที่ใช้ย้อนถามนะครับ อ่า A บอกมาอย่างนี้ปึ๊บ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 อ่า B ก็อาจจะตอบว่า要不อะไรก็ว่าไปนะครับ อ่าแปลว่าหรือไม่ก็นะครับ要不我们去教室看书要不我们去教室看书อ่าบางครั้งอาจจะห้องสมุดคนเยอะไปนะครับ ก็เลยแนะนำว่า要不หรือไม่ก็我们去教室看书นะครับ พวกเราไปอ่านหนังสือไปดูไปอ่านหนังสือที่ห้องเรียนดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปครับคำว่า 上อ่าแปลว่าบนกับคำว่า操场แปลว่าสนามกีฬานะครับ上กับ操场อ่าเช่น操场上有球队在比赛นะครับเป็นยังไงครับที่สนามฟุตบอลบนสนามฟุตบอลนะครับมีฟุตบอลกำลังแข่งขันอยู่นะครับมีทีมฟุตบอลกำลังแข่งอยู่บนสนามกีฬาอ่าเป็นภาษาแปลนะครับ操场กับ上นะครับ上แปลว่าบนนะครับ操场แปลว่าสนามโอเคครับต่อไปครับอ่าเทียนคงนะครับเทียนคงนะครับแปลว่าท้องฟ้าอ่าเช่น我喜欢看蓝蓝的天空我喜欢看蓝蓝的天空แปลว่าอะไรครับฉันชอบมองท้องฟ้าสีฟ้านะครับคำว่าเทียนคงแปลว่าท้องฟ้าส่วนล้านหลานตัวนี้นะครับเป็นคำที่เราใช้ขยายคำว่าท้องฟ้านะครับเป็นยังไงท้องฟ้าสีฟ้าใช่ไหมครับหลานหลานตัวนี้แปลว่าสีฟ้านะครับหลานแปลว่าสีฟ้าหลานหลานก็แปลว่าสีฟ้ามากๆอะไรประมาณนี้ นะครับโอเคเทียนคงต่อไปครับคำว่า การจิ้งกับคำว่าคงชี่ครับ การจิ้งแปลว่าสะอาดนะครับ คงชี่แปลว่าอากาศอ่ายกตัวอย่างเช่นดูในรูปเป็นยังไงครับเขาสูดดมอ่าเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปนะครับ อ่า这里的空气很干净เป็นยังไงครับอากาศที่นี่มันสะอาดอ่าหรือมันบริสุทธิ์มากนั่นเองนะครับการจิ้งแปลว่าสะอาดหรือบริสุทธิ์นะครับในบริบทนี้แปลว่าอากาศมันบริสุทธิ์นะครับ这里的空气很干净อากาศที่นี่บริสุทธิ์นะครับการจิ้งสะอาดคงชี่อากาศนะครับ ต่อไปครับอ่าคำว่าเผาเต้ากับคำว่าข้านถ่ายเผาเต้าตัวนี้แปลว่าลู่วิ่งนะครับเผาเนี่ยแปลว่าอะไรครับเผาปึ๊บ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 เผาแปลว่าอะไรครับ อ่าก็คือตรงนี้ไงเผาแปลว่าวิ่งนะครับเผาแปลว่าวิ่ง และคำว่าเต้าล่ะอ่าเต้าก็คือตรงนี้ครับ เต้าก็คือหนทางหรือถนนนะครับ เพราะฉะนั้นเผาเต้าก็คือ ทางที่ใช้วิ่งก็คือลู่วิ่งนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับข้านถ่ายข้านถ่ายก็คืออัฒจันทร์นะครับคำว่าข้านคืออะไรครับข้านก็คือใช้ดูใช่ไหมครับ ข้านก็คือดูแปลว่าดูนะครับถ่ายก็คือที่นั่งนะครับที่นั่งข้านถ่ายก็คือที่นั่งที่ใช้ดูอ่าก็คืออัฒจันทร์นั่นเองจันทร์นั่นเองเช่นเผาเต้า和看台都有人เป็นยังไงครับ เผาเต้า อ่าเผาเต้าก็มีคนใช่ไหมครับเผาเต้าก็มีคนอยู่ตรงนี้ เผาเต้าก็มีคนนะครับข้านท้ายก็มีคนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่าเผาเต้า和看台都有人ลู่วิ่งและอัฒจันทร์มีคนอยู่ทั้งหมดเลยนะครับเผาเต้าลู่วิ่ง ข้านท้ายอัฒจันทร์นะครับต่อไปครับ อ่าคำสุดท้ายแล้วนะครับคำว่าเฉาผิงนะครับ เฉาผิงแปลว่าอะไรเอ่ยอ่าสนามหญ้านะครับคำว่าเฉา คำว่าเฉาตัวนี้นะครับ แปลว่า หญ้านะครับเฉาแปลว่าหญ้าเฉาพิงคือสนามหญ้ายกตัวอย่างเช่นอ่า在草坪上看书เป็นไงครับอ่านหนังสือบนสนามหญ้าเป็นไงครับตัวชูฝัวตัวชูฝัวสบายจังเลยนะครับรู้สึกสนามหญ้าสีเขียวใช่ไหมครับสบายตานะครับเฉาผิง เฉาผิงสนามหญ้าโอเคหมดแล้วนะครับคำศัพท์วันนี้ อ่ะทีนี้ถ้าใคร อยากจะทบทวนคำศัพท์นะครับทบทวนคำศัพท์เราก็พิมพ์เข้าไปที่ YouTube เลยครับ YouTube พิมพ์เข้าไปว่าเรียนจีนตามใจ เรียนจีนตามใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นช่องของเราชื่อนะครับตอนนี้มีคนถูกใจแค่เจ็ดสิบคนเองโอ้ยน้อยมากเลยอ่าถ้าใครรับชมแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดติดตามหรือกดถูกใจให้หน่อยกดติดตามช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับเรามาที่นะครับเข้ามาแล้วเข้ามาที่ playlist นะครับ playlist แล้วมันจะมี playlist ที่ชื่อว่าสัมผัสภาษาจีนมต้นเล่มสามเนี่ยเนี่ยก็คือเนื้อหาเลยนะครับเนื้อหาให้เรากดเข้าไปเข้าไปนะครับอืมกดเข้าไปรับชมได้เลยในนี้ก็จะเป็นเนื้อหา ในหนังสือสัมผัสภาษาจีนนะครับคำศัพท์ที่เราสื่อสอนนะครับเข้ามาดูในตรงนี้ได้เลยหรือนะครับเราเข้าไปที่เว็บไซต์เราซื้อครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ห้องเรียนครูณรงค์ชัยนะครับห้องเรียนพิมพ์เข้าไปใน Google เลยห้องเรียน โอ้ยตัวหนังสือไม่สวย ครู ณรงค์ชัยนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็เพิ่มคำว่าห้องเรียนภาษาจีน เพิ่มเพิ่มคำว่าภาษาจีน ห้องเรียนภาษาจีนครูณรงค์ชัยเข้าไปเข้าไปที่บทเรียนนะครับบทเรียน บทเรียนแล้วก็กดเข้าไปในวิชา อ่าเข้าไปบทเรียนแล้วก็ เข้าไปในภาษาจีนเพื่อการสื่อสารภาษาจีนเพื่อการสื่อสารมสามมสาม เข้าไปภาษาจีนเพื่อการสื่อสารมสามปุ๊บก็เข้าไปที่ อ่าบทที่สี่นะครับบทที่สี่อ่าบทที่สี่ก็นี่แหละในห้องสมุดในห้องเรียนไม่มีที่ว่างเลยเข้าไปในนี้ปุ๊บก็จะเห็นสไลด์พวกนี้นะครับ ข้างล่างเยอะแยะนะครับเราซื้อเอาสไลด์ลงนะครับรูปภาพเป็นรูปภาพลงนะครับอ่าโอเคสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับขอบใจทุกท่านที่ตั้งใจฟังตั้งใจชมนะครับสวัสดีครับ再见。